นับถอยหลังจากวันนี้ไปก็เหลือเพียงแค่ สอง สัปดาห์เศษเท่านั้นนะครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียจะประเดิมเริ่มต้นในรอบที่สองนะครับทีมชาติไทยจะพบกับจีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับผมก็เลยไปสืบๆมานะครับว่ารายชื่อทีมชาติไทยเนี่ยประกาศเมื่อไหร่อยากจะรู้ว่าโฉมหน้าค่าตาทีมชาติไทยที่จะลุยฟุตบอลโลกสองนัดแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยนะครับรายชื่อมันก็ควรจะประกาศในไม่กี่วันนี้แล้วล่ะเพราะฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะเตะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายจบวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็จะเข้าสู่กระบวนการเตรียมทีมสำหรับเตะฟุตบอลโลกดังนั้นรายชื่อมันควรออกก่อนล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์นะครับก็เลยได้ความมาว่าวันนี้นะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมเป็นวันสุดท้ายที่แต่ละสโมสรจะส่งหนังสือตอบกลับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าจะปล่อยผู้เล่นมาสู่ทีมชาติไทยใครบ้างยังไงหลังจากที่ได้มีการทำหนังสือขอตัวออกไปนะครับในเบื้องต้นนะครับทุกทีมไม่มีปัญหาครับยินดีไม่มีปัญหาฮะหลังจากที่ฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วมีดราม่าชามโตเลยนะครับมีประเด็นโอ้โหวุ่นวายเยอะแยะมากมายเพราะว่าบางสโมสรไม่ปล่อยมาเล่นในทีมชาติไทยแต่ว่าในครั้งนี้ทุกทีมยินดีครับยืนยันปล่อยผู้เล่นทุกคนให้กับทีมชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับส่วนนักเตะที่อยู่ในต่างประเทศก็จะเรียกกลับมาหมดเลยครับคนที่ไม่ได้มาในรอบที่แล้วสองนักเตะในเจลีกนะครับสุภโชคสารชาตินะครับเอกนิษฐ์ปัญญาก็มีการขอตัวไปรวมถึงสุพนัทเหมือนตาที่อยู่ในเบลเยียมก็ได้มีการทำหนังสือขอตัวไปอย่างเป็นทางการแล้วด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่าต้องกลับมาหมดเอเลียสดอลเลาะที่อยู่อินโดนีเซียก็กลับมาอยู่แล้วจะมีลุ้นแค่คนเดียวครับก็คือนิโคลัสมิคิลสันนะครับนักเตะไทยที่เป็นขวัญใจของแฟนบอลในตอนนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วเนี่ยก็ต้องถอนตัวไปนะครับแล้วก็เกมในสโมสรนัดล่าสุดก็ยังไม่ได้ลงเล่นก็เลยต้องลุ้นว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าไม่มีปัญหาอะไร นิโก้ก็จะมาร่วมทีมชาติไทยแน่นอนนะครับเรียกว่าครั้งนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบฟูลทีมไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับส่วนแผนการเตรียมทีมนะครับน่าจะเข้าแคมป์วันที่เก้าพฤศจิกายนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อทีมชาติไทยอ่ะผมว่ามันก็อาจจะอีกสัก สองสาม วันถึงจะประกาศนะครับเพราะกว่าจะเข้าแคมป์วันที่เก้ามันก็คือวันพฤหัสเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อมันควรจะประกาศก่อนหนึ่งสัปดาห์ก็คิดว่าภายใน สองสาม วันเนี่ยรายชื่อทีมชาติไทยก็จะประกาศออกมายี่สิบสามคนพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็จะเข้าแคมป์วันที่เก้าพฤศจิกายนแต่ว่ามันก็จะได้ไม่เต็มทีมแหละเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแข่งอยู่ในวันที่เจ็ดและวันที่แปดนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็จะต้องไปแข่ง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นผู้เล่นน่าจะยังมาไม่ครบทีมแน่นอนนะครับรวมถึงเกมไทยลีกนัดตกค้างชลบุรีต้องบุกไปเยือนสุโขทัยด้วยนะครับนักเตะก็มีในข่ายที่ติดทีมชาติไทยทั้งกฤษดากาแมนทั้งชานรงค์พรหมศรีแก้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าแคมป์ในช่วงแรกของทีมชาติไทยคงจะไม่เต็มทีมแน่ๆแล้วก็ฟีฟ่าเดย์จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะเริ่มนับหลังจากจบวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตัวผู้เล่นจากต่างชาติเนี่ยก็จากต่างประเทศเนี่ยก็คงจะมาได้หลังจากจบภารกิจกับทีมในสุดสัปดาห์นี้นะครับเอาเป็นว่าสรุปรวมความแล้วเนี่ยน่าจะได้ฟูลทีมเต็มทีมกันจริงๆเนี่ยก็คงจะประมาณสักวันที่ สิบสอง สิบสามนะครับก็เรียกว่ามีเวลาก่อนแข่งจริงๆก็ประมาณสัก สามสี่ วัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซ้อมสามวันแล้ว สิบหก เจอกับจีนนะครับก็สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับไทม์ไลน์มันเป็นแบบนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันนะครับบัตรเข้าชมมีจำหน่ายแล้วรีบไปจับจองกันได้ นานมากแล้วที่เราไม่ได้ชมฟุตบอลทีมชาติไทยที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับและนี่ก็คือฟุตบอลโลกเกมอันดับหนึ่งของโลกนะครับไม่ไปเชียร์ทีมชาติไทยได้อย่างไรนะครับโค้ชนะครับนักฟุตบอลก็ทำหน้าที่ของเขาไปเราแฟนบอลเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเชียร์ทีมชาติไทยในเกมวันที่สิบหกพฤศจิกายนกันนะครับไว้มีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าอะไรจะเอามาเล่าสู่กันฟังที่นี่ทุกวันครับ